สวัสดีทุกคนค่ะ สวัสดีจากป่าฟินแลนด์ มาแล้ววันนี้ เลิกเรียน ต้องจัดซะหน่อยทุกคน ฝนตกช่วงนี้ฝนดีมากเลยค่ะ พาทุกคนมาเดิน ส่วนใหญ่จะเก็บไม่ทันนะทุกคน ตอนนี้เริ่มบานไปหมดแล้วนะคะ มาเจอดอกนี้ก็โอ้โห ใหญ่มากทุกคน บานแล้วเห็ดผึ้งหวาน เก็บไม่ทัน ปล่อยเขาไว้อย่างนี้นะคะ เราไม่เก็บเล่นถ้าเกิด เขาบานแล้วก็ปล่อยเขาไว้อย่างนั้นนะคะ เดี๋ยวไปต่อกันเลยค่ะวันนี้ นี่คือป่าส่วนตัวของเรา เดินไปเลย ดอกแรกค่ะทุกคน ดูไม่ค่อยแข็งแรงแต่ก็พอได้ อ้วนๆ อวบๆวันนี้จะเอาแต่ดอกตุมๆนะทุกคน เพราะว่าบานเราก็ มันกินไม่ทันนะคะ เอาตุมๆไว้ก่อน อวบๆตุมๆ โอเคจ้ะ เดี๋ยวไปกันต่อเลย ที่ป่าก็จะมีเห็ดมากมายเลยนะคะทุกคนหลายชนิด อย่างสีแดงตรงนั้นตุ่มๆมีจุดๆนั้นทานไม่ได้นะคะ เห็ดพิษ เราก็ค่อยๆศึกษาไปนะคะ ไม่รู้ว่าอันไหนกินได้ไม่ได้ หลากหลายมากหลังฝนตกชุ่มชื่น ตัวนั้นก็ขาลายนะคะ แต่เป็น ขาลายเห็ดผึ้งลาย ทรายก็ ไม่ค่อยกินกันไม่ค่อยนิยมนะคะ เดินไปดูเรื่อยๆค่ะ ทุกคน ได้ขาลายนะคะ ตัดก่อน โอ้โดนกินแหว่งไปเยอะเลย แต่โอเคไม่เป็นไร พอได้ ใส่ตะกร้าก่อนนะคะ เดี๋ยวไปตรงนู้น ตรงนู้น พอได้นะ เห็นไหมคะไกลๆ อ้าว เดี๋ยวปีนขึ้นไปค่ะแป๊บนึง ตรงนู้นมีนะคะแต่ว่าบานแล้ว เอาตรงนี้ตัดเลยแล้วกัน ปึ๊บ ให้ดีเนาะ ใช้ได้เลยค่ะ อันนี้ก็หวานกรอบเหมือนกันนะคะ ขาลายตระกูลขาลายกินได้เนาะ โอเคเดี๋ยวไปต่อค่ะ มาแล้วเจออีกนะคะ พอได้อยู่ เดินแทะไปไม่เป็นไรค่ะกินได้ จัดไป ยุงเยอะนะวันนี้ เยอะตามเคย ไปค่ะ นี่อีกดอกนึง แต่ว่าเหมือนเขาจะบานแล้วนะคะ ปล่อยผ่าน ไม่เก็บ เอาตุมๆก่อนวันนี้นะคะกินไม่ทันละ เดี๋ยวขอเอาตุมๆไปลวกแล้วก็ อยากจะนึ่งแล้วก็จิ้มน้ำพริกนะคะ นี่ทุกคนดู ไอ้นี้ แต่บานแล้วช่วงนี้บานเก็บไม่ทันค่ะ เขาบานพร้อมกัน แบบ เสียดาย แต่ก็ไม่เป็นไรเนาะมันเยอะมากเลย เราก็ว่างวันไหนก็มาเก็บเอาค่ะ ถ้าวันไหนเรียนก็ ไม่ได้เก็บ ทุกคนดูค่ะ ด้วยความที่เรามาไม่ทัน บานหมดแล้ว โอ้เยอะเลย สุดยอดเลยค่ะ แต่เราไม่ได้ขึ้นไปเก็บนะ เขาบานไปแล้วปล่อย โอ้ นี่ก็ลอยบานทิ้งแล้วนะคะ นี่ก็บานทิ้งแล้วโอ้เสียดายมาก มาเจอ นี่จะกินได้ไหมทุกคน บานแล้ว แต่ดอกนี้น่าจะพอไหว ดอกนี้ได้อยู่ โอเคอยู่แหละทุกคน ได้อยู่ ไปต่อค่ะ ไปต่อไปต่อ นี่ก็บานแล้วจ้ะ นี่ <coughs> พอได้อยู่ นี่ได้อยู่ทุกคน ได้อยู่จ้า โอเคเลยแหละ ใช้ได้ค่ะ ไปต่อไปต่อ เดินมานิดนึงมาเจอค่ะ เพิ่งจะงอกพอดี ทำมีดดัดแปลงเอาเองนะคะ <laughs> เอาที่ทาสีไก่นี่ไม่มีเวลาไปซื้อ โอ้โห อวบอ้วนเลย ยังไม่มีอะไรกินด้วย โชคดีของเรา เนี่ยหวานนะคะ หวานจริงๆกรอบๆเลย จัดไปจ้า เดินมาหน่อยเหมือนจะเห็นอะไรเหลืองๆทุกคน เย้ดีใจจัง เห็ดมันปูค่ะทุกคน ชอบมากเลย รสชาติเขาอร่อยนะคะ เหมือนดิโอ้จะเละแล้วอ่ะทุกคน ไม่นี่ไปหมดแล้ว โอเคไม่เป็นไรค่ะ ปล่อยไป ไปเดินไปต่อ เห็ดผึ้งหวานเนี่ยก็บานไปเยอะเลยนะคะ ส่วนใหญ่ก็จะบานกันไปเยอะเลย เดินมาหน่อยเหมือนจะเห็นอะไรเหลืองๆทุกคน เย้ดีใจจัง เห็ดมันปูค่ะทุกคน ชอบมากเลย รสชาติเขาอร่อยนะคะ เหมือนดิ โอ้แต่เละแล้วอ่ะทุกคน ไม่นี่ไปหมดแล้ว โอเค ไม่เป็นไรค่ะ มาไม่ทันดอกนี้ก็บานแล้วทุกคน ดอกใหญ่มาก ถ้ามาตอนตุ่มคงจะอวบน่าดู ไม่เป็นไรค่ะนนก็บานแล้ว <laughs> มาช้าไปเนาะ เรามีเวลาไม่เยอะ โอเค ไม่เป็นไรค่ะ เดี๋ยวเดินกันต่อเดี๋ยวให้ดูบรรยากาศป่าที่นี่ ไม่มีอะไรนะคะ นอกจากเรากับต้นไม้ ไปต่อค่ะ ดอกหนึ่ง ดอกหนึ่ง ไม่ค่อยอ้วนดอกนี้ แต่โอเคอยู่ค่ะ นี่ พอได้อยู่ มาเรื่อยๆก็เจอเรื่อยๆค่ะ เหมือนกันเนี่ย สวยเหมือนกันนะคะ ดอกนี้ โดนเจาะหน่อยนึงไม่เป็นไร ไปต่อ คนเจอขุมทรัพย์ อะไรเหลืองๆ <laughs> ดีจังเลยค่ะ โห มันปูค่ะ จัดไป เดี๋ยวขอตั้งกล้องแป๊บนึงนะคะ กิ่งไม้บัง ช่อใหญ่อยู่ตรงนี้ทุกคน ช่อใหญ่อยู่ตรงนี้ ว้าว สุดยอดไปเลย ว้าว อร่อยมาก นี่คือของโปรดนะคะ ถ้าเสียงเบาขออภัยนะคะ โทรศัพท์ไม่มีไมค์ ต่อ โอ้ดอกใหญ่มากทุกคน สุดยอดสุดยอด อันนี้คือแทบจะไม่ต้องตัดรากอะไรเลยนะ เพราะว่ามันเขาบานนานแล้วเหมือนกัน ดอกใหญ่มากทุกคน หวานแท้ ดูนี่โกยหน่อย ลึกแค่ไหนก็จะเอาค่ะ หายาก <laughs> ที่อื่นคงงอกเยอะนะคะ แต่ไม่ค่อยเห็นเลย เมืองที่อยู่นี่คือแบบ แห้งแล้ง แอบซ่อนตัวอยู่ตรงนี้ ดอกนึง อย่ามีงูจิกนะ <laughs> สวยงาม มีงอกอยู่ไหม ยังไม่โตมาก ถมไว้ก่อน โอเค ยังไม่โต บางส่วนก็ยังไม่โตนะคะ เดี๋ยวเก็บไว้ก่อน คงจะเริ่มทยอยบานนะคะ ไปต่อ คนมาเจอกลุ่มนี้ เสียดายบานหมดแล้ว <laughs> ทุกคนมาช้านะคะ โอ้เสียดายเสียดายเสียดาย ไม่เป็นไรค่ะ นู่นอีกดอกหนึ่งทุกคนไกลๆนู่น เดินแทบมาแล้วไม่สวย ไม่เป็นไรนะคะ เก็บทิ้งไว้นี่แหละ ให้เขา งอกใหม่ปีหน้า แล้วค่อยออกมาล่าอีกที เห็นแล้วข้างในทุกคน เดี๋ยวจะพามุดเข้าไปนะคะ โอ้โห มุดหน่อย ไหน โดนแทะไปแล้ว โดนแทะไปแล้วดอกหนึ่ง แต่ว่าไม่เอาแล้วเอาดอกนี้ดีกว่า ดอกนี้ดีกว่า ดอกนี้พอได้ค่ะ โอเค ไม่รู้มีเห็ดอะไรเยอะแยะมากมายตรงนู้นทุกคน ตรงนี้ด้วย แต่ไม่กล้ากินนะคะ เราไม่รู้จักก็เลยก็ไม่กล้า เหลืองๆเต็มไปหมดเลยทุกคน ไปต่อค่ะ เนี่ยเห็ดเหลืองๆอะไรก็ไม่รู้ เต็มไปหมดเลยค่ะ อันนี้น่าจะพอได้ทุกคน ยังไม่ค่อยแก่เท่าไหร่ โอเคอยู่ น่าจะพอได้ค่ะ มีอีกดอกหนึ่ง พอได้อยู่ค่ะ ได้อยู่ได้อยู่ เดี๋ยวไปต้มแล้วก็ลวกแช่แข็งไว้ค่ะ คนนี้ เจอเห็ดเหลือง ดอกใหญ่มาก กรี๊ดเลย แต่ว่าเขาบานนานแล้วนะ แต่ก็ได้อยู่ค่ะ โอ้ดอกใหญ่มาก โอ้ นี่ทุกคน ว้าว โอ้ เจ๋งไปเลยนี่อีก โอเคเลยอะ โอเคเลย ดีใจมากเลยเจอเห็ดเหลือง <laughs> โอเค พอได้แกงอยู่ค่ะวันนี้ทุกคน เดี๋ยวขอตัวไปเก็บต่อก่อนนะ ยังไงก็ขอบคุณที่ติดตามรับชมค่ะ วันนี้แบตเตอรี่หมดแล้วทุกคนจริงๆอยากถ่ายให้ดูเยอะกว่านี้ ขอตัวก่อนค่ะ บ๊ายบาย แบตจะหมดแล้ว เจอกันคลิปต่อไปนะคะ